สบายดีสบายดีสบายดีเอฟซีบาวแพงเบิร์สุขสุคนเดอร์สบายดีาขขดายดามสาวๆเนาะพี่น้องมณนีกะเป็นมือสันวันดีพี่น้องคือมือสงการมือแหลกเนาะอยู่ประเทศลาวเฮามณนี่บาวแพงกับสิไปสมมาพ่อแม่พี่น้องกับน้องแตงแล้วก็บ,บ่าวแซงเนาะสิไปสมมาพ่อแม่แตง่งคันหาแล้วก็มีสินพื้นแพรว่าพี่น้อง ก่อนห้าสิบไปกรับไหว้พระทั้งอื่นเนาะพี่น้องเนาะต้องกลาบไหว้พระในเฮือนเจ้าของก่อนเนาะหรือว่าพระในบ้านก็คือพ่อกับแม่นั่นเองเนาะพี่น้องเนาะมณีกาหลังจากเร็ดศีลแล้วบ่าวแพงกับิไปงานบ่าวโบคนแหละพี่น้องเมื่อคืนนี้ก็ไปมาแล้วเนาะไปกับประเมากะแสดงความเสียใจกับครอบครัวทั้งครอบครัวบ่าวโบเนาะพี่น้องเนาะเปนได้เสียชีวิตไปแล้วเมื่อวานนี้เนาะ พี่น้องคงสิห e ูดีเนาะอยู่สองปลาเมาสาแพงวันนี้หลังจากเสร็จสิ้นสมาพอแม่แล้วบะแพงก็ชิได้ไปซอยงานเพิินพี่น้องตอนนี้ก็ไปเบิ่งน้องแตงก็กำลังแตงคันหาพี่น้องแตงขันหาแล้วก็เห็ดนำอบนำหอมเนาะอยู่ในเฮือนเนาะไปเบิ่งกันพี่น้องน้ลงแตงกำลังแตงคันหาเห็ดนำอบนำหอมอยู่พี่น้อง เตรียมสิไปสมมาพ่อกับแม่เนาะเป็นยูหน้าพูดแหละพี่น้องเอ้ยกำมะฮอดเลยพี่น้องแต่งกำลังแต่งคันอืมสบ,บา,บาดีพีพ่น้องมือนี่เป็นมืองามงามดีวันละทีปีใหม่เนาะอืมคันเบาเเพกเนาะเี็กันเป่อรมา สวัสดีพี่น้องเราแสงมันจะสวัสดีกราบพี่น้องบายดีเนาะกำลังแต่งแต่งคันเนาะรอบเม่ก็อยูุ่แหลยเนาะงบแพงเป็นคันหาเนาะงบแพงยังไงมีแพว่าพี่น้องแพว่าเนาะเป็นห้องสิบพื้นแพว่าพี่น้องสมาพอสมาแม่เนาะ

thì nó, thả bừng thả tôm, còn phải họ nó, nó. đẹp lắm vừa đẹp về đi mẹ dù bà hết và thêm chú phải เทียทยเท่ยงคายเที่ยงนาพี่น้องเอ้ยมาสมมาพี่เป็นมือสันวันดีเนาะน้องนะวันขึ้นปีใหม่หรือว่าวันสงการเนาะม,มาสมมาพ่อแม่เนะาะบ่ให้มีบาปมีกรรมพี่น้องตามพิดข้องประเพณีขุดน้ำขอพรเนานะพี่น้องเนาะไปลินไปเที่ยวน้องเราแสงกับน้องเตง กำลังสีหดหนามสมมาพอกับสมมาแม่พี่เนาะขาถูกขาถูกขาอยากกำมังอยากกีกำมังมาโนกำมัง เงาทูโศมอมอนี่แม่นมือสันวันดีล่าละทีสุนปีใหม่พวกลูกหลานทำหน่อยไงมีใจพ่อพ้อมหนาบลอซาแต่งผ้าขั้นตอในคันนี้ดอกไม้แก้วหอมกลุ่มไปไกลแหละหาคู่เทียเท่ยงไทยเที่ยงลายดูอาจเที่ยลาดาดแม่น้ำชิ้นน้ำใจ ลูกลานผูอยู่ใกล้และอยู่ไกลหามาถอนโฮมกันวางใส่คันหยกงอทุนเก้าเท่าใส่หัวก้มกาบขอขมาต่อองค์หูเป็นพอเป็นแม่ ผู้ที่แก่ด้วยซิ้นด้วยทาผู้ที่กรรมคุณโน้ห้อยสัน้นผู้ที่นี่ขับจจมันจำดีร้อนว่าลูกลานนี่หากมีความผิดพลาดทั้งได้ไปบ่อสร้างยางบ่เงามได้ประพฤติในทางทีบ่อสอบได้ตอบถอยเพียงความได้ถิ่มกับบุ้งกายหนาได้ถิ่มกระซ่ากายตา เห็ดให้ถูกเป็นพ่อเป็นแม่เสียมกเสียใจนำตาออกด้วยความพิดพัดข้างเหล่านี่มือนี่จึงได้มาขอประกาศขอขมานำผ้ายาผูกองค์ประเสริฐขอให้คันอันนี้ได้ประเสริฐนี่ฤทธิดเดชือซาน้อมนำมาก ตางควันแกงก้าท่านมั่งแผ่นร่วงบาปเวรกรรมขอให้พ่อแม่ได้โปรดเอาหสิกีกรมอภัยยังโทษแก่ลูกหลานได้ทั่วหนาด้วยเทินขอให้มวนบาปก้าได้จางหายไปต่อไปนี่ให้ลูกหลาน นี่ย่าได้มีเว้นกรำรค้าข้างให้ได้ค่อยซ้าค่อยส่างทุกสบายดีแลก็ขาเทินและปีใหม่ผ่าหม่พอพอนประเสริฐจงมาห่วมง,งามทานผูมี่ทำจงอยู่งื่นยาวมันพอให้ทุก หอยสั้นหมืงั้นดังพระศีห้ยอยู่ดีดังพระเจ้าอยู่เ่าอยู่แก่สุขภาพเข้มแข็งกินเข่ามดทอไข่เป็ดหายเจ้าหนาไม่กินเข่ามดทอไข่ไก่หายหเจ้าหนาแดงห้ลูกล้านขุมหักขุมแพ้งเบิงแยง่งแรงเศร้าอย่ามีความโศกเศร้าอุกอังในใจ ท่านว่าเชบในให้ท้อนออกเชบนอกให้ท้อนถิ่มขอให้เจ้าได้สื่อส้มหัวยิ่มและเป็นห่มโพห่มไสให้ลูกให้ล้านได้เข้าหลบหนกหวลูกกับลูกกับลานประดนาน,นานๆเอ้อสาธุ ทุกอย่างทันถูกย่างไหวนีมนีกรรมกรรม่อเอลยทำมาสักสายหาทินหาจ่ายสุรุ่เจริญนสุดใจยันมันเพียนส,ะสะใุใจเห็นยังก็แล้วแต่ขอใหาต้ตั้งมุกตั้งใจและให้ลูกให้เตาสุดคนอยู่ดีดีฮะอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงขอให้แม่ได้ชื่น้มและะหละครับข้างก่อ,อ,อ,อเนเ่ิมของแม่อันนี้คือสิ่งที่ภูมิใจขอ,ของพ่อของ,มอของแม่ลูกเต่า ควมนะครับปฏิบ hmm. ัติพอทำเมนำ่นนำนาวมากอนโคตรพ่ครับรวยพนทะลุีสุขภาพแข็งสาธุอยเงินเยอะตลอดปีตลอดไปปีใหม่เใหเจ้าสุขภาพแข็งตลอดไปบาปมีกรรมให้ยาค่าเลยโกิกรรมให้ ເປັນດາບເຕີບັນຕ เร้อยแล้วพี่น้องแกเรียบร้อยเนาะบตัดนี้ขอเข้ามาพ่อแม่เรียบร้อยพี่น้องสบายดีเอจีทุกคนเลยปีใหม่กับข้อหายอยู่ดีมีแหงทั้งแม่ละใหม่ผมมีแม่เจียวแม่สิงคโปร์ทุกคนนั่นแหละน้องพี่น้องกับข้อหายชุขภาะเพแข็งแข็งหาอยู่ดีมีแหงปีใหม่ก็ได้ตลอดปีตลอดไป คุณแม่เอ้ยแม่ละไม่แม่สิงคโปร์ขุดหนุนข้อขั่วเบาแพงเอพีบอกของแพงสุกน้นกให้สุขภาพเข้มแข็งตลอดปีตลอดไปตลอดปีใหม่นี่ตัดแต่นี้แหละเมษานีา่าตลอดไปหอดเมษาปีหนาปีไไปไ่ได้ปีไ่ได้ก<ล>อล์ฟก็าาหายสุขภาพแข็งแรงดีมีแห้งเนาะเอออยากเอออยากพอนผู้ชายเนี่ยละไม่ สีอุดหนุน่นปกครัวเบาแพงแล้วก็แม่สิงคโปร์มีแม่เที่ยวทุก,กคนที FC เอฟซีนาะพี่น้องที่มาอุดหนุนคนจนวะซาซ่าแม่และไม่เพิ่งกัสิอุดหนุ่นลายหมองลายบอนใส่เรืออือใส่เรือคนจนมาลายหมองลายบอนอยากได้หูถ่ายน้ำพอ,อ,อน้ำอ,อบาพอบแพงอยากได้<อ>หูไม่ชงหูไม่ที่ระลึกอยากะกัดใส่กอบไว้เลรอ บ,บมีแน่ตอบแทนมุนคุณอยากเห็นหนา้าเห็นตาอยากเบิงอยากแย่งไม่หูได้หันแล้วพอเมีสีวานาได้ก็ขอให้ตอบมาแน่อยากได้หูไหวอยู่เพื่อนอยู่ซ่านหมดแล้วพอเบา<ข>อพอเบาแพงน,นะเวานะแต่มืดขึ้นนี่วาสีมาอวยพรให้ปีใหม่ให้ใหชุ่มแม่ละไม่เนาะการนับถือเพิ่นกับผ้าลูกห้องแม่เนาะการได้โคหลบบ่า เปนกระเป็นผู้ง่ายใจดีสภาพลูกห้องเมย์อยากได้หูเสกคอพ่อเบาแพงว่าเอาเมียนเบิ่งเป็นที่ระลึกแล้วก็สิซื้อพระองค์ใหญ่ๆสิมาหายลูกบูชาอยู่หัวบอนดอนตอนนั้จะได้หูเบิดร์กถูกโคตรนั่นแหละพี่น้องนู้นหกครัวอยากได้เขามาหลับมาคุยสหายอยู่ทางนี้สุกุนเนาะทั้งคุณพ่อสุเนศเนาะเนี่ยล้ำเนี่ย <54. S 2> ในละไม่ในสิงคโปร์ทั้งบัตสุขสุขชนพี่น้องเอ๋อหักแล้วพอมีแม่เกลียวทั้งแอพรนำเนาะพอบาแพงนะสิสีอาทุกใส่กรอบและสีเห็ดถินผ้าเป็นมาสีเอาผ้าองค์ใหญ่ๆสีมาเห็ดเป็นที่ละลึกบ่มีแน่ต่อบุญคุณพ่อแม่เนาะไกลกันแถวๆจะดูสีได้สียาย่างนีก็ขอขอโมกขอบใจก็ขอให้เพิ่น สุขภาพเข้มแข็งตลอดปีตลอดไตเด้อปีใหม่ก็ขอให้ร่ำรวยบ่ให้ช่วยยากเถื่อสุขภาพเข, <c oughs> ข้มแข็งสบายดีทุกต้คนสบายดีปีใหม่เนาะพี่น,ออน้องมาห่ออินบาแพงกัสิขอจบคลิปเนาะพี่น,อน้องเนาะตัวสมมาพ่อแม่ก็แล้วเนาะทั้งพ่อบาแพงก็อยากขอ,ขอหบถ่ายเนาะคุณแม่ละไม้หรือว่าคุณแม่ใจดีทั้งสิงคโปร์หรือว่าพอมีแม่เกียว ทางคุณพอ่อสุเนตเนาะทางไอพอนที่เคยซอยเ,อเ,ร,เ,เรือบาแพงหรือว่าครอบครัวบาแพงเขามาเนาะแะ้วก็ซอยเรือไรขู่หลายคนครับทางคุณพอ่อครอบครัวบาแพงเ,เพราะว่าเพิ่นก็ซอยเรือมาเบิร์ดทุขคนเนาะทุกพนก็ยัดีแบบยัยพวิทผู้หนึ่งเลยเนาะพี่นออ้อง ลอยเรืออุดนู้นเขามากกะพอว่าแพงกระเพมีง้างแน่วแต่ดอกบุญคุ้แล้วยากได้ฮู้มาใส่กอดเป็นที่ระลึกไอ้บ่าวแซงน้องแตงบ่าวแพงนี่พี่น้องสี่ชื่อค่ะมาแล้วก่ะพอได้เบิงเป็นที่ระลึกอพี่น้องมาหอนหี่มาแพงก็สิจบคลิปเนาะที่ว่าแล้วจบลงไปแล้วเนาะสำหรับขอขามาวันขึ้นปีใหม่เลยว่าสงการ ประเทศลาวนะเพื่นอนมหอน่าแพงกับเพราะอยู่นาเนาะขพราะเวชัยไห่พรเนาะให้ผู้ใหญ่ทุกฐานหรือว่าเอฟซีทุกคนที่เขามาเบิ่งมาส้มและก็ทัวโลกเนาะจงให้มีแต่ความสุขความจเจริญเนานะเดินทางไปใช้กับหายปลอดภัยเด้อสบายดีสบายดีเบ,บิดสุขุสุขนุขน